Let's light it up, let's light.
สวัสดีนะครับพบกับรายการดูเรียนที่นั่นกันอีกแล้วนะคะเราอยู่กับเกม Minecraft นะฮะใน อะไรวะ ในเซิร์ฟ Minecraft นะฮะก็ไม่ใช่มาซื้อไม่ใช่ Minecraft ธรรมดาครับเป็น Minecraft MineZ นะฮะ MineZ ก็จะมาเล่นให้ผู้ชมได้ดูนะฮะไอ้ดักเอ้ยไม่ใช่ไอ้ดูเรียน channel เวอร์ชัน2นะก็ ผมก็กะว่าจะถ่ายตอนปิดเทอมนะ ปิดเทอมก็ วันอะไรวะ วัน อะไรนะวันที่ วันที่1 ตุลาคมนะคะก็จะถ่ายให้ท่านชมได้รับชมกันนะคะก็ วันนี้ก็มาเล่นMineZ ก่อนนะคะแล้วก็ ดูใน channel ของผมนะก็คือ ดูใน channel นะไม่ใช่เวอร์ชันอะไรนะฮะโอเคก็มาเล่นกันเลยนะฮะ ชึบ ถ้าเกิดตายนี่คือว่าของตกนะไม่มีการแบบว่า ขอชุบชีวิตได้ไหมไม่ได้นะ ดูเจอกล่องเจอกล่อง อ๋อขอหิว กล่องอยู่ด้านหน้าเราแล้วไม่น่าวิ่งมากเลยเย้ โอเค ขนมปัง นม โอเค เราจะเข้าไปยังไง นี่ก่อนนี่ก่อน โอเคปิดประตูให้เขาด้วยนะ ปิดประตูไม่ได้ ว้าวว้าว โอเค ปลากระป๋อง เย้เอาปลากระป๋องครับไปปลากระป๋องเอามานั่งกันแล้วอ้าว1 2 3แชะโซฟี่นะโอเค ไม่ใช่ ก็กินขนมปังก่อน เฮ้ยสวัสดีครับพี่ ผมเป็นแฟนคลับพี่นะครับซอมบี้ครับ อยู่เฉยๆก็ได้ครับไม่เป็นไร โอ้เยโอ้เย ตายแล้วก็จะเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะพวกผมลงมัดนะ โยโย่ เอ้ย หาหมู่บ้านนะกล่องมันคงไม่เหมือนแบบฮังเกอร์เกมอะครับที่จะมาอยู่ในป่า ได้ยินเสียงคนเดินปะ คงจะไม่ได้ยินกันนะ ฉุย ก็ได้ยิน ฮึบฮึบฮึบ สวัสดีครับ ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ปะครับ มีค่ะใครล่ะครับ ดิฉันเองว่าใครแล้วโอเค ในรถนี้น่าจะมีนะ นี่มีไหม ไม่มีอย่าไปเปิดแล้ว เฮ้ยเจอกล่อง นี่เหมือนเป็นรถไฟเฮ้ย นึกว่าคนโหเอ้ย เอาแล้วจะมาทางนี้ทำไมเนี่ยโอ้ย ดีทางนู้นฮะ ตามเฟลลี่นะ เอ้ยมีหลุมมีหลุม โอเค หมู่บ้านเอ้ยหมู่บ้านสวัสดีครับ มันใช่หมู่บ้านเฮลิคอปเตอร์นี่หว่า มันจะมีบางอันที่เราที่หลอกเอานะ ไปแล้วมันสามารถขึ้นมาได้นะก็ อย่าเข้าไปนะ โอเค มีเชือกทางขึ้นตรงนี้ อึ๊บ นะโอเคได้กล่องแล้วก็ หมวก เมาส์ยิ่งไม่ดีๆอยู่ด้วยโอ้ย เดี๋ยวเขาว่าจะไปซื้อเมาส์มาใหม่ดีกว่า สวัสดีฮะมีใครอยู่ปะครับเดี๋ยวนี้ฮะ เราก็จะเดินตามสายธารลงไปนะก็คือตรงนี้นะเหมือนจะเป็นเคยจะเป็นแม่น้ำนะพอจะมีน้ำอย่างนี้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ มองหลังนี่ทีนี่แหลกเลยนะ เฮ้ยนึกว่าคน เดี๋ยวนะ แหลกก็ต้องขออภัยทานโทษนะ โอเคไม่มีอะไรเฮ้ยนั่น ไอ้จุว่าหมู่บ้านโอ้ เจ้ามีใครอยู่ปะครับก๊อกก๊อกเปิดประตูสิ ประธานอยู่ท่านี้สวัสดีครับโอ้ ไม่มีใครเลยนะ เราอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเหรออยู่คนเดียว แอดมินในเซิร์ฟนี้ก็คือแอดซินนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ผมเป็นแฟนคลับพี่เขานะก็ ไม่มีอะไรครับ skin ผมก็ปรับมาใหม่นะก็เป็น นี่ฮะเห็นไหมฮะ ไปทำมาใหม่นะก็ชื่อว่า Uname Channel เอ้ย Uname ธรรมดาไม่ใช่ Uname Channel ฮะ โอเคก็เป็น user นะ อันนี้เฮ้ย hello เฟลี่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 เอ็ดโดครับตายครับ โอ้สวัสดี ฮายเดี๋ยวนี้เราเชื่อใครไม่ได้นะ ก็จะมีของนะถ้าเกิดครบ15 นาทีก็มาเอากันได้นะแต่ผมเอาไปแล้ว เดี๋ยวเวลาอีก4 นาทีก็เดี๋ยวค่อยมาเอากันนะโอ้ เจ็บ ก็จะมาแนะนำนะก็คือตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของของคุณนะก็สามารถเก็บของอะไรก็ได้นะนี่ก็คือยืนออฟไลน์นะก็คือแบบเหมือน AFK อะไร ดีดีสวัสดีค่ะมาห้องอาบน้ำก่อนไหมจ๊ะ โอ้ดีดีนะ อันเมื่อกี้ผมไม่ได้กดเดินนะไปของมันไปเองตามของมันนะก็ถ้าขึ้นมาก็จะมีกล่องนะ กล่องเอ้ยมีคนให้ปืนโอเค เชื่อดิไม่มีลูกกระสุนไปแล้ว ห้องประชุม โคโยตี้แล้วไอ้เจ้าละพอรู้ว่าละก็รู้ว่าโนเมอะไร เชียวแหลก ตบมือแปะอะแปะอะแปะแปะแปะอะไปครับจะมาสนใจตรงนี้ฮะ นี่มันไม่มีอะไรมากครับมันมีแค่นี้นะครับปึ๊บตกไปโย่ ไฮเฟเล่เฟเล่ ตรงนี้ก็คือ สุ่มเกิดนะก็รอ5 วินาทีนะบีบีนะ ที่จีครับ โอเคก็จะมาเกิดที่ ไหนวะ ที่ดีนะ บางครั้งนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วแอดซินว้าวไม่ใช่ ปึ๊บ ทางน้องที่ดีนะฮะทางนี้ครับ เอ้ยนะเป็นทางที่ดีครับ มีของ โอเคเจ็บ sniper ของ ไม่มีหายไปไหน เฮ้ยจากก็ เฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันตกแล้วผมไม่เห็นอะไร เศร้าเปิด นี่ครับ ดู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  ไป ไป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  ปึ๊บ ไม่ใช่อย่าครับอย่า ไม่ได้ครับเดี๋ยวจะเปิดเฮ้ย โอเคไม่ใช่ครับ งั้นเราจะเข้าไปยังไงอ่ะ จะต้องมีทางเข้า ใช่ปะ แล้วคือปัญหาว่าทางเข้ามันอยู่ที่ไหน เข้ามาได้แค่ทางเดียว สวัสดีฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีฮะ ใครอยู่แถวนี้ฮะ ซูมหน่อยได้ไหมฮะ ไม่มีคนนี่หว่า ไอเสียง ปึ๊บปึ๊บโอ้โหแมปไม่โหลดครับผม เป็นกลไกครับ รู้แล้วเป็นกลไก ต้องมาอยู่อะไรตรงนี้นะ เฟเล เฟเล ทาดาโอ้โหแหลกแหลกแหลก แบบไม่รู้ก็อะไรอย่างเงี้ยรอไปครับ โอเคฮะ โอเคนะอยู่ตรงนี้ครับปึ๊บฟึบ ฮัลโหลสวัสดีอโยไฮ นึกว่าจะบอกนึกว่าจะไม่มีของ ฮัลโหล ใกล้จะมืดละ อ้า จะมีของอีก2รอบถึงจะมาเจอมาจะไปเดี๋ยวอาจจะเป็นต้นไม้ก็ได้นะ เป็นค่ายทหารอะไรเงี้ยเออมันไม่เจ็บเลยเอ้ยในกล่องนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเข้าไปยังไงครับ สักกูงงเลยอ่ะ นี่ฮะ แต่ไม่มีใครมาเอา เอ้ยเจ็บเลยก็ไม่มีใครมาเอาเลยแบบโอ้ ไหนที่ละขอเป็นอาหาร กระทะนี่คือกระทะโอ้โห ขอบคุณมากครับพระเจ้าที่เขียนชื่อเอาไว้ถ้าเกิดไม่เขียนชื่อคิดว่าเป็นดาบเนี่ยเป็นมีดนะ ไม่มีอะไรวะ โอ้แหลกอีกแล้ว เราต้องหนีออกจากที่นี่ครับไม่งั้นเราแหลกแน่เพราะว่าที่ทำที่ท่านผู้ชมเห็นนะตอนนั้นนะที่ มันผมแบบมันไม่โหลดใช่ป่ะครับมันจะเอ้ยเหี้ย มันก็จะมี สิ่งที่เรียกว่า อุปกรณ์หลายอย่างที่อยู่ในนั้นนะ อุปกรณ์หลายอย่างมาก โอเคครับเดี๋ยวเราขอกลับมากันก่อนนิดนึงนะฮะ เราจะไปสุ่มเกิดที่ใหม่ๆนะ กินเลือดกิน เอ้ย ว่ากว่าดี นี่นะกระทะนะฮะกระทะจำเอาไว้นะนี่คือกระทะนะฮะ เปิดไม่ได้ นี่ก็ได้กี่นาทีแล้ว ก็10 นาทีแล้วเว้ยไม่เป็นไรหรอก เปิดก็ได้ว้าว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  ดีถ้าเกิด4399นี่คือของคุณโดนฟรีนะฮะใน Play Store โอ้ ปึ๊บปึ๊บ จะเจอกล่องนะฮะนี่ก็คือเป็น EP 1ของเรานะก็เก็บเอาไว้นะ ปึ๊บทางนี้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 แล้วก็ไปสุ่มเกิดต่อนะ ปรับเป็นตอนเช้าได้ปะเนี่ยโอ้ เซิร์ฟถ้าเกิดเอาใครเอาเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ใต้ล่าง description นะ มันจะอยู่ใต้ล่าง โอ้โหโอเคก็ไปเลย อยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยไม่เคยเล่น นั่นมันใช่อาหาร หรือไม่ โอ้ไม่เอาแก๊สเซนโกไม่เอาแก๊สมันบอกว่าแก๊สก็ต้องคืออาหาร ท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่านะคะก็เมื่อกี้นะ ผม A R L มีมีดปะเนี่ย มีดกูขอมีด ไปหาใครวะ เฮ้ยนี่มีแต่อาหาร ไปเลยไปเลย โอเคครับ มีอาหารนะ นั่งยองๆไปนะ ตายตอนนี้ผมก็คือว่าจะจบคลิปนี้เลยนะ แล้วก็จะเจอกันคลิปหน้าโอเค ก็ เฮ้ย ไม่มีแล้ว ไม่ไปหาใคร เดินดีหรือว่าไปเลย ฝนตกแง่ๆอ่ะเมื่อกี้มองแล้วนะ แน่นอนนะฝนตกมาแล้ว ลอง อย่าเดินนี่อย่าเดินเสียง อย่าเดินเสียงแรง แรงที่ตรงนี้เลย เราจะเจอ กระสุนปืนเอามาให้กูทำไม โอ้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  ไม่แหลกครับไม่แหลกไม่แหลกว่าเลย ใครมาขายไอติมแถวนี้ข้าไม่อยากกิน เดี๋ยว วิ่งแม่งเลยวิ่งไปแล้ว โอ้ยฝนตกแอดซีนปิดให้หน่อย สวัสดีฮะ เราก็จะกลับสู่สปากันนะฮะก็นะฮะก็ นะก็นะก็นะก็ นะก็ โอเค สปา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  ทดต่อกันบริการ หาทีมได้นะโอเค เบ้ เอ้ยเอ้ยเออ พัว ไม่ได้ ฝนตกอยู่ได้ ใครทีมเดี๋ยวเขียนดีกว่าใครทีมมารอหน้าที่เดสก์ท็อปมาเรียก อาหารนี่ก็เก็บเอาไว้บ้างนะ เอาขนมปังอะไรปลากระป๋องแล้วเนื้อสุกเอา ปัง ปัง ใครทีมนะใครทีม ใคร ทีม มา ตรง เก็บ ของ มีขนมปังมีขนมปัง โอ้ วันนี้เป็นวันที่ผมเหงามาก ฝนก็ตกหนัก ไม่มีใครกล้าออกไป ผม ก็ละอายใจมาก ที่เห็นเรา เป็นแบบนี้ โอ้โห เห็นไหมนะใครตีซอมบี้อยู่ข้างล่าง ผมแม่นนะ ได้แค่มา ที่นี่ตลอดไป เพียงขอเพียง กับขนมปังที่รักของเรา ไม่มีอะไรมากเลย สำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อนนะครับและอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมจะอยากให้ท่านผู้ชมได้สนับสนุนผมก็สามารถกดแชร์กันได้นะฮะแล้วใครที่อยากจะมาเล่นกับผมนะฮะก็มาเจอกันใหม่วัน พฤหัสหน้านะฮะก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นกับผมนะก็เจอพฤหัสหน้าเหมือนเดิมนะฮะก็พฤหัสหน้าตอนประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายโมงนะ น้องต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับเกมรักกันบอลซีนิเวิร์กนะฮะ ก็มีคนนึงเพื่อนผมนะฮะบอกว่า